สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guidegan game เล่นเกมกันภาษาพ่อลูก วันนี้ อยู่กันในรายการ Warhammer ชายขอบ ซึ่งเราจะมา แกะกล่องกัน <laughs> เพราะว่าช่วงนี้กำลังศึกษาอะไรหลายๆอย่างอยู่ ก็ จะมาแกะกล่องฆ่าเวลา ซึ่งไอ้กล่อง เนี่ย สำหรับใครที่ ไม่ได้ตามอยู่มันจะเป็นกล่องอ่า กล่องกาชา <laughs> กล่องกาชาตัว Space Marine นะเนาะเออซึ่งว่าอันเนี้ยมันจะเป็นซีรีส์สี่แล้ว แล้วก็ในกล่องเนี่ยมันก็จะมีพวกตัวพวกนี้แหละ ตัว Space Marine มาตรฐาน จะมีอยู่ ประมาณไม่ใช่มีประมาณ มันจะมีอยู่เจ็ดแบบเออแต่ว่าเราซื้อมาแค่ห้ากล่อง เพราะว่า จริงๆมันจะมียกกล่องด้วยนะ คือยกกล่องใหญ่เลย มันจะยกกล่องใหญ่นี่มันจะมีน่าจะแปดกล่อง เล็ก เออหนึ่งกล่องใหญ่มีแปดกล่องเล็ก ซึ่งมันจะมีเจ็ดแบบ แต่เขาก็ไม่การันตีนะว่าไอ้เจ็ด ตัวนั้นน่ะ มันจะมี <laughs> ตัวครบ ในกล่องใหญ่นั้น เออ เพราะว่ามันจะมีอ่าตัวที่จะได้มันก็จะมี Intercessor ประมาณสี่ตัวมั้ง แล้วก็จะมี อ่า Heavy Intercessor ตัวหนึ่ง แล้วก็จะมีตัว ถือปืนเนี่ย เกราะอะไรจำไม่ได้แล้ว แล้วก็จะมีตัวกัปตัน เออ ซึ่งแน่นอนตัวที่เราอยากได้ก็คือตัวกัปตัน <laughs> ทีนี้เราก็จะมาแกะกันนะ ทีละกล่อง ดูว่าเราจะมีโอกาสได้กัปตันบ้างไหม <laughs> โอเคมาแกะกันเลย คือ จริงๆไอตัวพวกนี้ มัน ถ้าเกิดเก็บครบเจ็ดตัวเลยนะ มันสามารถเอาไปเล่นเป็น Kill Team ได้มาแล้วกล่องแรก แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ศึกษาเลย Kill Team ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะฮะมาแล้วตัวแรก มันคือ Heavy Intercessor ไหมตัวนี้ เออถ้าได้ Heavy ก็ถือว่าน่า พอใจ แต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่า <laughs> เราไม่รู้ ซึ่งการ์ดที่เขาแถมมามี สองภาษาเลยภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่น โอเค หนึ่งตัว เราก็ยังไม่ได้กัปตันเนาะ ตัวที่สองจะมาดูกัน เออคือไอ้กัปตันเนี่ยมันเอาไว้ใช้ในหลายๆสถานการณ์ได้ไงเพราะว่ามันอย่างน้อยๆก็ไปนำทีมได้เนาะ ฮึบฮึบโห มาแล้วไอ้ตัวนี้จะเป็น Assault Intercessor แหละเห็นเลื่อยมาแล้ว <laughs> แน่แน่แน่นอนเลื่อยมา โอเคก็ยังไม่ซ้ำและก็ยังไม่ได้ Assault Intercessor มันเป็นตัวโหลอะ แต่ว่า ถ้าเป็น Intercessor เฉยๆ น่าจะดีกว่าหรือเปล่า มันจะได้ถือปืนได้อะไรแบบ เฮ้ย อ๋อ ไม่ใช่ บัตโท ไอ้นี่มันเป็นตัว ตัวใส่เกราะ ใส่เกราะ เขาเรียกว่าเกราะอะไร เกราะกาวิท ไม่ใช่เกราะกาวิท เกราะกาวิทมันเป็นตัวเฮฟวี่ที่มันใส่เกราะหนัก เออ จำชื่อไม่ได้ละ จำมาเถอะ <laughs> ตัวถือปืน โอเค ก็ยังไม่ซ้ำ แต่ก็ยังไม่ได้กัปตัน เหลือสองกล่องแล้ว เราจะได้กัปตันไหม มาช่วยกันลุ้น <laughs> เฮ้ย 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 เออ ไม่ใช่อีกแล้ว ตัวโหล Intercessor ธรรมดา จบ จบ กล่องนี้จบ เหลือกล่องสุดท้าย แต่ก็ยังไม่ซ้ำเนาะ จะดีใจไหมเนี่ย คนดีใจไหม <laughs> กล่องสุดท้าย โอ้ย ถ้าไม่ได้กัปตันนะ เศร้าเลย อืม มาแล้ว บรรยากาศไม่น่าใช่ ไม่ใช่ เป็น Intercessor โหลๆอีกแน่เลย ไม่น่าพูดเลย แล้วมันก็ซ้ำกันจนได้ โอเค ขอเวลาไปทำใจก่อน ไม่ได้กัปตัน <laughs> ก็คงเท่านี้ครับ คลิปนี้สั้นๆ เอาไว้ฆ่าเวลา ในช่วงที่กำลังไปหา ข้อมูลเพื่อที่จะทำ คอนเทนต์ใหม่ๆ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะ ดูคอนเทนต์อะไรใหม่ๆ ก็แนะนำมาได้นะครับ เผื่อจะมีโอกาสได้ทำ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมโดยความแสนเศร้า สวัสดีครับ